มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วนหมอทวีศิลป์ประกาศกักตัวเอง หลังผู้ประกาศข่าว NBT ติดโควิด สิบเก้า ปิดตึกตรวจ หนึ่งพันสองร้อย คน เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ นายแพทย์ทวีศิลป์วิษณุโยธิน โฆษกสบค เปิดเผยว่าวันนี้นะคะ พบผู้ประกาศข่าวชาย ช่อง NBT ติดโควิด สิบเก้า ค่ะ ทำให้ผู้ประกาศที่มาช่วยตนเองในตอนเช้าที่ทำเนียบรัฐบาลนั้นตกเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ขณะเดียวกันนะคะ ตนก็เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำ หลังจากแถลงข่าวแล้วจะไปตรวจหาโควิด สิบเก้า ทันที และจะกักตัวเองไปก่อน ถ้าผลของผู้สัมผัสเสี่ยงสูงไม่มีการติดเชื้อ จะพิจารณาการดูแลตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนไทย พี บี เอส นั้นรายงานว่าสำนักข่าว NBT ก็มีการปิดตึกเพื่อตรวจโควิด สิบเก้า นะคะ พนักงานช่องทั้งหมดกว่า หนึ่งพันสองร้อย คนค่ะ อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านและหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ